ครับผมพบกับผมนะครับ Bawdok นะครับ เอ่อมื้อนี้ Bawdok กับสิพามา ทดลองนะครับ ทดลองการ DIY ไอ้ชาร์จรถไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ Bawdok กับเป็นคนมัก DIY นะครับเนาะมัก ดัดแปลงมักกอกๆแก๊กๆตามประสา Bawdok กันแหละครับ เอ่อคือไอ้ตอนก่อน Bawdok ซื้อเอ่อ เอ็ม พี พี ที ดี ซี to ดี ซี เนาะ charger ตัวก่อนนั้นมันเป็นรุ่นนะครับ รุ่นไอ้ วาย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า บี นะครับเนาะ สี่ ห้า บี ครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่ มันก็สิสามารถชาร์จได้สูงสุดที่ แปดสิบสาม โวลต์นะครับแต่ว่าปรับปรับไอ้ manual สูงสุดมันได้ แปดสิบสาม โวลต์นะครับ ทีนี้ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Bawdok เนี่ยมันสิชาร์จสูงสุด หมายถึงเต็มนะครับแบตเตอรี่เต็มสิอยู่ที่ แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ทำให้ เอ่อเวลาชาร์จเต็มที่ของมันนะครับแบตเตอรี่ จะบ่เต็มนะได้อยู่ประมาณเก้าสิบเอ็ดโวลต์นะเอ้ยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับที่ Bawdok ก็เลย ไปหาเบิ่งอีกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ว่าสามารถปรับแรงดันชาร์จได้ถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้าโวลต์นะครับ แล้วก็เลย <coughs> ได้ว่า เลยสั่งใหม่มาลองใช้เบิ่งครับ ก็ตัวนี้ Bawdok ก็ทำการติดตั้งไปแล้วล่ะครับ ตัวนี้มัน เป็นตัวถอดออกตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นตัว เอ่อตัว B นะครับเนาะ วาย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า บี นะครับ ตัวที่สั่งมาใหม่นั่นมันจะเป็นโค้ดว่า วาย ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามสิบ ซี นะครับ เป็นเป็น C ต่อท้ายนะครับ ซึ่งโค้ด C นี่ของตัวนั้น สามารถ อ่าตั้งแรงดันชาร์จได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับ เอ่อ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของ Bawdok นะครับ เพราะว่ามันสามารถตั้งเกิน แปดสิบห้า ได้นะครับ ครับ ท่านี้ก็ เป็นจั่งใดเดี๋ยว Bawdok สิพาไปเบิ่ง ตรงหน้างาน ตรงที่ว่า Bawdok เฮ็ดเป็นหม้องแผงโซลาร์เซลล์เอาไว้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยครับ ตอนนี้ก็ ยังเช้าอยู่ครับเดี๋ยวจัก สายจักหน่อยเดี๋ยว Bawdok สิลองพา เอ่อไปชมนะครับว่า มันจะชาร์จเขาบ่ครับ <laughs> มันจะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่นะครับ โอเคครับผมติดตามเลยครับผม
ครับตอนนี้ก็ แบตเตอรี่รถเราเหลืออยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ตามบอกนี้ว่า เหลืออยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เราจะมาชาร์จด้วยระบบ อ่า แผงโซล่าเซลล์ที่เราเว้ามาก่อนหน้านะครับ ว่าจากเหลือแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาจักชั่วโมงนะครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่า สิบโมงสี่สิบนะครับ โดยประมาณเนาะครับเนาะ นี่เราก็จะชาร์จ แดดกำลังมาพอดีครับ อันตอนแรกเราก็เอาหัวชาร์จตัวนี้นะครับ นี่ครับ หัวชาร์จตัวนี้เนาะ ที่ Bawdok ต่อไว้นะครับ เป็นระบบนี่แหละ เราก็เอามาต่อเสียบเข้าตัวเต้ามันเนาะครับ เต้าของรถไฟฟ้าเรานี่แหละครับ ครับ อ่า ครับ เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ครับผม นี่เราก็จะมาเปิดเครื่องนะครับ ตอนแรกอะเราจะเปิดเบรกเกอร์ด้านรถก่อนครับ เนี่ยครับ ต่อมาก็เปิดเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ มันขึ้น ขึ้น ขึ้นมาจะชาร์จป่ะครับ เดี๋ยวเบิ่งหน่อย รอสักพักนะครับ โอ้ วิ่งชาร์จอยู่แปดแอมป์ครับ แปดแอมป์ หกร้อยสี่สิบสี่วัตต์เนาะครับเนาะ ครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ครับเนาะ เพราะว่าแผงของ Bawdok กะสองแผงอนุกรมกันนะครับ ครับ ก็จะได้แรงดันอยู่ประมาณ เก้าสิบ โวลต์นะครับ เก้าสิบ โวลต์ แผงละ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สองแผงนะครับ ครับ เพิ่งว่าตอนนี้เหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในจักชั่วโมงนะครับ เดี๋ยว Bawdok สิมาสรุปให้ฟังนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เริ่มได้ทำการชาร์จแล้วครับ ครับ ทำการชาร์จเรียบร้อยแล้ว ครับผม เดี๋ยวจั่งใด Bawdok สิรายงานให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้ก็ สิบโมงสี่สิบ โดยประมาณนะครับ โอเคครับผม ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ นะครับ โดยประมาณครับ แบตเราก็ขึ้นมาที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ ไอ้นี่ก็ตัว charger นะครับ charger เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังชาร์จอยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับ ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ถือว่าแบตดีครับ แบตดีครับ นะครับ อันนี้ Bawdok ตั้งไว้ที่ แปดสิบแปด โวลต์นะครับเด้อ แปดสิบแปด โวลต์ เนื่องจากว่าแบต Bawdok เนี่ยมันจะเต็มอยู่ที่ แปดสิบห้า โวลต์นะครับ ก็เลยตั้งเผื่อไว้น้อยหนึ่งครับ ครับ เพราะมันจำกัดกระแสไว้อยู่ที่สิบกับสิบแอมป์นะครับ Bawdok ตั้งแอมป์ไว้ที่สิบแอมป์ตาม ตามอะแดปเตอร์ของของที่มากับรถนะครับ ครับก็เลยตั้ง เผื่อไว้หน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้าดีครับแดดดีครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวสิรายงานให้ฟังอีกเป็นระยะนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสี่โมงครึ่งครับประมาณเนาะครับ แบตเราก็เต็มร้อยแล้วนะครับ ไอ้เบิ่ง charger เราเลยครับ charger เราก็ยังชาร์จได้หน่อยหน่อยหนึ่งอยู่ครับถือว่า มื้อนี้ แดดอ่อนช่วงบ่ายครับแดดเบิดพอดีก็ถือว่าเบิดนะครับก็ถือว่าถือว่าชาร์จเข้านะครับถือว่าสำเร็จนะครับนี่ครับ เพราะผมตั้งไว้แปดสิบแปดนะครับในแปดสิบสามกว่าก็ถือว่าได้ผ่านครับ ครับ ครับถือว่านี่คือได้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์โดยที่ว่าเราบ่ได้เสียค่าไฟนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นงาน DIY เอ่อชื่นชอบสำหรับ นักประดิษฐ์นะครับเนาะ ไว้เป็นแนวทางกันนะครับเดี๋ยว Bawdok จะสรุปไปฟังอีกนึงนะครับครับผม ครับก็มาสรุปกันนะครับ ก็สรุปได้ว่าการชาร์จ ของ เอ็ม พี พี ที ตัวใหม่นะครับตัวโค้ด C นะครับ ก็ใช้เวลารวมๆแล้วอยู่ ประมาณเกือบห้าชั่วโมงนะครับ ก็จาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่า ทั้งนี้ Bawdok กะสิบ่ตั้งแอมป์ให้สูงนะครับเพื่อเป็นการถนอมแบตเตอรี่ของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ตั้งทอกับ อะแดปเตอร์ ที่ว่า อ่ามากับตัวรถนะครับ ที่มากับตัวรถเขาก็ จะจำกัดกระแสไว้ที่สิบแอมป์นะครับ Bawdok ก็เลยตั้งไว้ที่สิบแอมป์ทอกับอ่า ไอ้ตัวรถนะครับ แต่ทั้งนี้ก็แผงก็ถ้ารวมกันแล้วมันก็จะได้อยู่เก้าร้อยวัตต์ก็จริงครับแต่การใช้งานจริงมันก็จะมีการ drop การหายไปแด่ครับ เมื่อกี้ก็เห็นสูงสุดอยู่ประมาณเก้าแอมป์กว่าครับอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบวัตต์นะครับตามที่ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ครับก็จั่งใดก็ถือว่าเป็นการ ได้พลังงาน จาก แสงแดดนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ DIY ลงครับ ในกรณีว่าไฟฟ้าบ่มาเราก็ใช้ แสงแดดชาร์จรถเราครับก็ยังสามารถวิ่งได้นะครับ รถของ Bawdok นี่ ชาร์จเต็มหนึ่งร้อยนะครับถ้าแล่นบ่เร็วแล่นอยู่ประมาณสี่สิบ ห้าสิบนะครับก็จะสามารถแล่นได้อยู่ ร้อยกว่าโลนะครับร้อยสิบโลร้อยสิบห้าโลนะครับเพราะ Bawdok เคยทดลองแล่นแล้วครับ แต่ตอนนี้ก็ Bawdok ก็บ่แล่นปานนั้นดอกครับก็แล่น อ่าหน้างานสมมาพาควรครับ คันท่านใดชื่นชอบนะครับเนาะก็นำไปเป็นแนวทางนะครับในการ เฮ็ดเครื่องชาร์จรถไฟฟ้านะครับ เพราะว่าต่อไปรถไฟฟ้าก็กำลังมีเทรนด์เข้ามาหลายนะครับ แล้วก็ราคาก็จับต้องได้ครับ อันนี้ก็ DIY เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับเนาะ เป็น guideline เพื่อมีคนสนใจนะครับ อยาก ดัดแปลง DIY นะครับ ประมาณนี้นะครับ จั่งใดก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เอาไว้คลิปหน้า Bawdok กสิ DIY เพิ่มเติมไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ